พี่น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผล ขี้หมูกินหัว มันใช่จริงๆไหมครับ ถ้าใครทราบในข้อมูลที่ถูกต้องลองพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ วันนี้นะครับอากาศครึ้มๆ บ่าวฟาร์มมิ่งนะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์แห้งฮะแลกกันนะครับแลกกันนะครับ เอาไปเลย แล้ววันนี้ผมก็นำกองหญ้านะครับมาให้เขากินเพื่อแลกเปลี่ยนกัน เธอกินอันนี้ฉันจะไปเอาของเธอนั่น แต่ผมไม่ได้เอามากินนะครับ ผมจะเอามาให้ต้นไม้ต้นพืชต้นสวนครัวผมกิน แต่พี่เพื่อนรู้ไหมครับว่ามันสามารถนำไปใช้ได้หลายรูปแบบมากๆ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างสามรูปแบบ มันจะมีแบบไหนบ้างไปชมกันเลยครับ แบบแรกนะครับ นั่นก็คือทำเป็นอาหารจานด่วนด้วยปุ๋ยน้ำนะครับ เป็นธาตุอาหารที่ละลายในน้ำได้ มันทำยังไง ตรงนี้นะครับเราจะนำมูลสัตว์แห้งมาใส่ในถังประมาณ หนึ่งถึงห้า ส่วน และหลังจากนั้นให้เติมน้ำให้เต็มนะครับ ทิ้งไว้สองวันสองคืน และกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ นี่เราจะได้ปุ๋ยน้ำหรืออาหารจานด่วนที่จะใช้ในแบบที่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นนะครับ พี่น้องจะนำไปผสมน้ำหมักปลาทะเล หรือจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์ อี เอ็ม ในจังหวะนี้เราก็สามารถเติมในสิ่งที่เราต้องการได้ไปอีกนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ไปผสมกับน้ำสะอาด แล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำหรือตักรดตักราดก็ได้ โอ้ยสังเกตเลยนะครับ สูตรนี้ดีนักแลเพราะอะไรใบพืชใบเมล่อนนะครับ หรือสวนครัวต่างๆ มันจะเขียวขึ้นมาทันตาครับ เรียกว่าอาหารจานด่วน ส่วนสูตรที่สองนะครับ พี่น้องเราจะทำปุ๋ยหมักด้วยตัวเขาเอง จะเป็นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่หรือมูลสัตว์ต่างๆได้ เราจะไม่นิยมนำมาหมักในตอนที่เขาเปียกอยู่มันเหม็น ให้เรานำมูลสัตว์ที่เริ่มแห้งแล้วหรือมันหมาดอยู่ มากองเป็นกองปุ๋ยหมักนะครับ แล้วเราสังเกตเลยนะครับว่ามันมีความชื้นมากหรือน้อย ถ้ามีความชื้นมาก ให้เราเติมน้ำนะครับ ในจังหวะที่เติมน้ำเราสามารถเติมจุลินทรีย์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ อี เอ็ม น้ำหมักปลาทะเล หรือฮอร์โมนผลไม้ต่างๆ ก็สามารถเติมไปในจังหวะนี้ได้ ถ้าใครไม่มีจริงๆ ผมแนะนำเป็นนมเปรี้ยวยาคูนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เหมือนกันครับ และถ้ากองปุ๋ยหมักยังรู้สึกเปียก ยังมีความชุ่มชื้นสูง ให้เราลดจุลินทรีย์แบบเข้มๆไปได้เลย เพื่ออะไรครับ เพื่อจะทำให้กิจกรรมการย่อยปุ๋ยหมักเร็วขึ้น กลิ่นหายเร็วขึ้น ยังไม่พอจะเป็นปุ๋ยและเย็นเร็วขึ้นเท่านั้นเองครับ และในแบบที่สามเราจะมาทำปุ๋ยหมัก โดย เรามีปุ๋ยหมักอาจจะน้อยมีหนึ่งกระสอบอย่างเงี้ยเราต้องการปุ๋ยหมักที่ปริมาณเป็นสิบกระสอบเราก็สามารถทำได้โดยเราจะใช้พวกเศษหญ้าเศษผักที่มีอยู่ในภายในบ้านนะครับหรือในแปลงต่างๆเนี่ยที่เราตัดหญ้ามาเนี่ยให้เรากองเป็นชั้นๆนะครับ เหมือนสูตรปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้นะครับหรือสูตรของอาจารย์ลุงนั่นเองเราจะกองไว้ประมาณหนึ่งคืบพวกเศษหญ้าเศษวัชพืช หรือว่าเป็นพืชสดต่างๆได้หรือจะเป็นเศษผักก็ได้นะครับที่เหลือจากครัวเรือนและหลังจากนั้นเราจะโรยมูลสัตว์บางๆนะครับและชั้นต่อไปเราก็จะทำอีกหนึ่งคืบจะเป็นเศษหญ้า เศษวัชพืชหรือเศษผักที่เหลือจากการประกอบอาหารของเรานั่นเอง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราจะใช้เนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม เดือน แต่เราจะนำส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับโกรยมาใช้ก่อน แล้วสังเกตกายภาพของมันมันจะมีราขาวมันจะเย็นมันจะไม่ร้อนนะครับรวมไปถึง กายภาพด้านนอกมองด้วยตาเนี่ยหุยมันเหมือนดินเลยอ่ะ โอ้มันไม่เหมือนเศษหญ้าแล้วอะครับอันนี้แหละครับดีนักแลในการจะเป็นธาตุอาหารให้กับผักสวนครัวหรือพืชต่างๆครับปุ๋ยหมักนะครับที่เราหมักจบกระบวนการแล้วไม่มีความร้อนแล้ว คุณจะนำไปรองก้นหลุมจะโรยในแปลงผักสวนครัวพวกผักสลัดอะไรได้หมดเลยหรือจะ โรยบริเวณรอบๆโคนต้นก็สามารถทำได้ครับเพราะมันเย็นแล้วมันจะมีจุลินทรีย์ตัวดีและพร้อมปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชของคุณได้ซับดูดซับเอานำไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์แก่เขามันจะเร่งการแตกใบแตกยอดนะครับติดดอกออกผลได้ดีมากขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวฟาร์มิ่งก็พาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรแบบง่ายๆบ้านๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ครั้งต่อไป ไหนใครๆที่ชอบคลิปนี้กดคอมเมนต์ทักทายหน่อยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับเพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลยไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไปสนใจสั่งซื้อได้ที่ @Fishhead เก้าเก้า ครับ